ไก่ตรงนี้เป็นไก่พันธุ์ต่างประเทศนะคะ ที่ถูกการฝึกมาแล้วพอเราเขย่า มันจะมาเองนะคะ เห็นไหมมาเต็มเลย โอ้ยสวัสดีจ้า โอ้เพิ่งเห็นตัวแบบใกล้ๆตัวเป็นๆเนี่ยโอ้นี่ไงมีเสียงด้วยเหรอ โอ้โหไข่เต็มไปเลย เนี่ยไข่เต็มไปหมดเลยเนี่ย
yimyam tv.
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พวกเรามาเที่ยวที่ฟาร์มทีซีฟาร์มนกกระทานะคะ ซึ่งพอมาถึงปุ๊บแม่ปุ๋ยตกใจมาก ไม่ได้มีแต่นกกระทานะมีอะไรด้วยทำไมไก่ไม่เหมือนบ้านเราเลยอะคะ
ไก่ลายสก๊อต
อ๋อเหมือนเป็นไก่มันเป็นลายลายเฮ้ยบอกว่าถ้าจะเรียกไก่ไก่ที่นี่นะ มันถูกฝึกมาแล้ว ถ้าจะเรียกคือ เราจะต้องเขย่าตรงนี้เดี๋ยวจะมาเองค่ะพ่อบอมเขย่าเรื่อยๆเลยป๊าป๊าเขย่าเรื่อยๆเลย
ยาวเลย
มาแล้วมาแล้วเห็นไหมเขย่าเรื่อยๆ
เอ้ย
พ่อบอมเขย่าเรื่อยๆพ่อบอมเขย่าเรื่อยๆมาแล้วมาแล้วโอ้ยเต็มไปหมดเลย
ไงหนียันเร็ว กระต่ายนี่นายหู
ไก่ตรงนี้เป็นไก่พันธุ์ต่างประเทศนะคะ ที่ถูกการฝึกมาแล้วพอเราเขย่า มันจะมาเองนะคะ เห็นไหมมาเต็มเลย โอ้โห นี่
แถวนี้กันลูกแถวนี้
นี่เต็มไปหมดเลย ตรงนี้มีไก่พันธุ์ไทยไหมคะ
นั่นไง
พันธุ์
มีตัวแค่ตัวสองตัวนอกนั้นเป็นต่างประเทศหมด
อ๋อ มีแค่ตัวสองตัวเอง
อันนี้พันธุ์ตัวลายๆนี่คือว่าเขาเรียกว่าบาพีมัตรัสนี่มาจากอเมริกาไก่สายพันธุ์ไทยแต่ส่วนตัวนี้ตัวใหญ่ๆนี่เขาเรียกว่าออสตราลอป
ค่ะ
มาจากออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
โอ้เนี่ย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 มาจากออสเตรเลียนะเหมือนไก่บ้านเราเลยเนาะ
ออสเตรเลีย
แต่มันจะแบบสวยตัวใหญ่กว่า เยอะเลยอ่ะ
แล้วมีอีกสายพันธุ์หนึ่งนะฝั่งโน้นนั่นไก่พันธุ์ยักษ์
โอ้ไป
ลงไปดูได้เลย
อ่า ไปดูไก่พันยักษ์กันนะคะ อ๋อตอนแรกว่ามาฟาร์มนี้กะจะมาดูแค่นกกระทานะ
กลับไปนู่นแล้ว
มีมากกว่านกกระทาอีก โอ้
ปลาไก่พันธุ์ยักษ์ครับ ตัวนี้จะตัวใหญ่มาก
ใหญ่จริงๆ ตัวใหญ่มาก
อ่า มันเป็นพันธุ์สายพันธุ์ต่างประเทศ
ทำไมเอาไว้ในกรงไม่ปล่อยไปกับตัวอื่น
อ่า ต้องให้ตัวผู้กับตัวเมียผสมกัน
ผสมพันธุ์กัน
ผสมกันเรียบร้อยแล้วเอาไข่เข้าตู้ฟักไข่
โอ้ ตัวใหญ่มาก
แล้วถึงจะได้ลูกมัน
ตัวใหญ่มาก
ตัวนั้นฟักไข่อยู่
อ่า บางตัวก็ฟักไข่
ตัวตรงนั้นฟักไข่
ที่เจ้าของฟาร์มบอกว่าที่โดนขังเพราะว่าจะให้ตัวเมียกับตัวผู้ผสมพันธุ์กันเพื่อฟักไข่ออกมา จะได้เป็นตัว จะได้เป็นตัวอ่อนนั่นเอง
แบบไหนตัวเมีย
ตัวเมียจะตัวเล็กแต่ตัวผู้แต่ตัวใหญ่อ่า
ตัวเมียตัวเล็กตัวผู้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวผู้ใช่ไหมคะ
ตัวผู้สีสันจะสวยงามกว่าตัวเมีย
อ๋อ ตัวผู้สีสันจะสวยงามเห็นไหมเห็นตัวเมียไหมคะข้างๆอะค่ะ จะสีอ่อนๆโอ้ พันธุ์ที่ลายๆนี่เหรอคะ
ครับ มันจะเป็นมันเป็นไก่สาย
ตัวนี้มีสีเหลือง
เป็นไข่
พันธุ์ไข่
ด้วย
เขาเรียกว่าบาพีมัด
สา เป็นไก่สายพันธุ์ไข่นะคะ ออกไข่ทุกวันก็ไข่ก็ตรงนี้ค่ะ โอ้แต่ไข่เหมือนไข่ไก่บ้านเราเลยเนาะ
ใช่แต่ไข่พวกนี้เขาไม่กินเขาไปเพาะฟักขายลูกไก่
ปกติ
อ่า
อ๋อ
มันจะเพิ่มมูลค่า ถ้าสัวไข่
เห็นไหม
ไข่ถ้าสัวเรากินกันมันแค่ฟองละสี่บาท แต่ไข่พวกนี้มันฟองละยี่สิบห้าบาท
โอ
โอ้
้
เนย เราเจออะไรเนี่ย โอ้ยสวัสดีจ้าโอ้เพิ่งเห็นตัวแบบใกล้ๆตัวเป็นๆเนี่ยเพิ่งเห็นแบบใกล้ๆขนาดนี้เลยอะดูสิ
มันจะเตะเราไหมอ่ะขาใหญ่มากเลยอ่ะ
โอ้โห สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
นี่ไปเก็บใบกระถินให้มันเอามาให้มัน
โอ้มันก้ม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  โอ้ยโอ้ยมันชูคอออกมาจากรั้วได้ด้วยหนูยิ้ม
ดูดูมันพูดดูด้วย
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
คอยาวมาก
สวัสดีจ้า โอ้มาแล้ว
จับด้วยนะ
มันกินกระถินเป็นอาหารเหรอคะ
กินพืชใบเขียว
อ๋อ
อ๋อพี่บอกว่ากินพืชไปโอ้โหโอ้โหหนูแย้ม
โอ้ยหนูเนี้ยจับด้วยจะจับอย่างนี้จับอย่างนี้เอออย่างนี้จับอย่างนี้ลูก
ต้องจับอย่างนี้ค่ะหนูแย้มจะเอามาใหม่เอามาใหม่หนูแย้มเมื่อกี้หนูแย้มจะ
จับอย่างนี้เออเห็นไหม
เราจับไม่แน่นมันก็เลยจิกแล้วก็ดึงไปนะคะ
จับแน่นๆ
อ่ะจับแน่นๆจับสองมือ
จับแต่ว่า
เห็นไหม
โอ้โห
มันจะ
โอ้
ลูก
โหพลังหนูยิ้มหนูแย้ม
ถ่ายรูปด้วย
สู้พลังหนูยิ้มหนูแย้มได้หรือเปล่าเนี่ย
พวกนี้เชื่องโดนฝึกมาเรียบร้อยแล้ว
หมดแล้ว
อ๋อโดนฝึกมาเรียบร้อย
อ๋อโอ้เชื่องจริงนะ
เชื่องมากมาก ได้เลย
มันเชื่องจริงอ่ะ
เออ
เข้าไปก็ได้
ได้เข้ามาได้เลย
โหยิ้มแย้มเข้าไปจริงเหรอ
ไปไหนอ่ะ
จะเข้ามาได้เหรอเข้ามาเลย ใบกระถินไม่มีละต้องไปหักใบกระถินก่อน เอาแย่งกันกินละ
จุ โอ้โหแย่งกันกินแล้ว
ไอ้ตัวนี้มาตัวนี้
โอ้โห เชื่อง
มันเกือบจะจิกมือหนู
โอ้มันเชื่องจริงค่ะใช้เวลาฝึกนานไหมคะแบบฝึกอย่างเงี้ย
อ่าฝึกมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
อ๋อ
เกิดมาก็เจอกันเลย เพราะพวกนี้เป็นสัตว์เพาะฟักอ่า
อ๋อ อ๋อ
ทุกคนฟักมันมาเองเลย
ฟักออกมาจากไข่เป็นตัวอ่อนก็เลี้ยงเติบโตให้มันเป็นตัวตัวตมใบแบบนี้ถ้าแบบตัวโตอย่างเงี้ยค่ะอายุเท่าไหร่ล่ะคะเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้ว
ตัวนี้ประมาณสามปี
ตัวนี้สามปี
ถ้าสามปีสอง
แม่ปุ๋ย มีแค่สองสองนิ้วเองนะ
อุ้ยทำไมเท้ามีสองนิ้วอ่ะ
กีบ
โอ้ยไม่เหยียด
เนี่ยเป็น เล็บอ่ะเล็บเล็บมีนิ้วเดียวเลยอ่ะ
ดูเท้ามีสองนิ้วเอง
ดูลักษณะกระดูกเท้า
ดูสิ
กระดูกขาสิน่าจะวิ่งได้เร็วอ่ะ
ใช่ดูสิดูกระดูกกระดูกแข็งแรงมากดูสิ อือหือนิ้วเท้ามีแค่สองนิ้วเองนะ เป็นเหมือนนิ้วนิ้วหลักกับนิ้วรองอ่ะนี่ถ้าแม่แม่บ้านไหนพาเด็กๆไปนะเจอนกกระจอกเทศแบบนี้เข้าหาไม่ได้นะแต่ฟาร์มนี้มันเชื่องมันโดนฝึกมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ
เออ
หนูยิ้มหนูแย้มกับพวกเราก็เลยเข้ามาในนี้ได้ใกล้ชิดมากๆเลย
ตัวนั้นดูขามัน
อู้ขามันเป็นสีๆอะค่ะ
ทำไมอ่ะ
ว้ายอย่ามาเหรอ
ข้ามมาเลย
ขาตัวนั้นมันเป็น
อ่ะ
ไปเด็กๆเข้าไปเข้าไปแล้ว
มาข้ามมา เร็วๆข้ามมายิ้มทางนี้
ลงไปแล้วเข้าไปเลยเข้าไปเร็ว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 รีบออกมาก่อน
ทำไมขาตัวนั้นมันเป็นสอง
ไหนอายุมันแก่แล้ว
อายุแก่สุดนี่กี่ปีคะ
หกสิบ
หกสิบปี
ใช่ และอายุมันยืนด้วยอายุมัน
เออใช่อายุยืนจริงค่ะ
อายุยืนเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู
ไปโอเค
นกกระทา
เพราะวันนี้ที่เราตามมาเพราะว่าเราจะมาดู ไข่นกกระทามาดูนกกระทานั่นเองโอเคป่ะ
โอเค
เด็กๆพร้อมหรือยัง
ไปเอาพัดลมก่อน
ป่ะ ไปเลย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู
โอ้
จะไปไปไปเก็บนกกระทาก่อนเลย
ที่นี่มีกระต่ายด้วยนะคะแต่เราจะเข้าไปดูนกกระทากันก่อนเอ๊ะนกกระทาหน้าตาเป็นยังไงนะ แม่แม่คงจะเคยได้ยินลูกๆพูดเคยให้ลูกๆได้กิน คืออะไรเอ่ยไข่นกกระทา
นี่เหรอใคร
นี่ค่ะพ่อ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 ตรงนี้ค่ะ นี่ไงพอเข้ามาเจอ โอ้นี่ไงมีเสียงด้วยเหรอ
นี่นี่ไง
โอ้โหไข่เต็มไปเลย
อ๋อนี่ไงไข่นกกระทา
เนี่ยไข่เต็มไปหมดเลยอะ โอ้โหเต็มไปหมดเลยค่ะ
เยอะมาก
โอ้โห ไข่นกกระทาที่เด็กๆกินน่ะมาจากนกกระทานั่นเองชื่อว่านกกระทาเลยเหรอคะ
ใช่นกกระทาสายพันธุ์ญี่ปุ่น
อ๋อที่นี่เป็นนกกระทาสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะ
ลูกเล็ก แต่ถามว่าลูกนี้ใหญ่ไหมใหญ่นะ
โอ้โหนี่ไง
แม่ปุ๋ย
เอ๊เด็กๆคงจะสจะสงสัยไหมว่าทำไมไข่นกกระทาทำไมมันมีลวดลายเนี่ยไข่ไก่ไม่มีใช่ไหมแม่ปุ๋ยไปอ่านมานะที่มันมีลวดลายเพราะว่ามันเมื่อก่อนมันจะพรางตัวจากแบบสัตว์อื่นๆที่จะมากินไข่มันมันก็เลยต้องพรางตัวเกิดจากธรรมชาติเลยนะ
อืม อ๋อเหรอ
ลายลายของมันเนี่ยโอ้
อุ้ยดูมันร้อง
อะเมื่อกี้เห็นว่ามีแบบสีขาวๆด้วยนี่คือก็คือนกกระทาเหมือนกันเหรอคะ
ใช่แต่มันกลายพันธุ์
อ๋อมันกลายพันธุ์
กลายพันธุ์
ร้อยตัวเอ่อร้อยตัวพันตัวอาจจะมีสักตัวหนึ่ง
อ๋อ มันกลายพันธุ์นั่นเองแม่ปุ๋ยเห็นสีขาวๆว่าหนึ่งร้อยตัวพันตัวก็จะมีหนึ่งตัวที่กลายพันธุ์แบบนี้ช่องสีเหลืองนี่คือใส่ใส่อะไรคะใส่น้ำเหรอคะ
น้ำอัตโนมัติมันก็มากินน้ำเองโดยอัตโนมัติ
เนี่ยมากินน้ำเนี่ยส่วนช่องตรงนี้เป็นอาหารใช่ไหมคะ
ใช่ตรงนั้นเป็นอาหาร
อาหารนี่เขาทานอะไรอะคะ
อาหารนกกระทาโดยตรงเลย
อ๋อเป็นอาหารนกกระทาโดยตรงใส่เป็นช่องๆตรงนี้นะคะ ให้ปากนกกระทาจิกจิกจิกลงไปเลยเออเออของมันก็ไปทำเป็นปุ๋ยได้ใช่ไหมคะ
กระสอบละเจ็ดสิบบาทแพงกว่าดีวัวสามเท่า
โอ้โห
โอ้โห นี่คือ
แล้วไม่พอขายนะครับ
มีคนจองมี
เออ
ใช่เพราะ
เยอะ
เออของนกกระทาเห็นไหมคะเนี่ย
ปุ๋ยเคมีทุกวัน
อ๋อ
เอาไปใส่เป็นปุ๋ยได้ไปทำเป็นปุ๋ยต้นไม้แพงกว่าอึบัวอึอะไรนะอ้าวใช่เด็กๆถือตะกร้ามาเด็กๆเก็บไข่ตรงนี้เก็บใส่ได้เลยเหรอคะ
อ่ะ เก็บไข่
ได้
โอเค
เก็บเลย
ใครอยากจะโชว์เก็บตรงไหนตรงไหน
ไปทำไข่ดาว หยิบได้เลยค่ะ
หยิบได้เลยนี
เยอะๆได้เลย
่ ชอบใบไหนชอบลูกไหนหยิบได้ตามสบายเลยค่ะ
ลูกนี้ขาวมาก
โอ้นี่สีขาวมากใช่ใช่ดูนะจะสังเกตไข่นกกระทานะแต่ละแต่ละลูกนะคะจะลวดลายไม่เหมือนกันเลย
โอ้ย
ว้าวตรงนี้ก้นมันดูสิ คือจะออกไข่ทุกวันเลยโอ้ตรงนี้แม่ปุ๋ยเห็นไหมคะ อันหนึ่งลายมากอันหนึ่งไม่ไม่ค่อยมีลายเห็นไหมคะ
ขออันนี้นะ
ได้เลยค่ะหยิบอันนี้ได้ไหม โอเคหยิบอันนี้เด็กๆหยิบได้รัวๆเลยจ้า
เยอะๆเลยค่ะ
นี่คือเห็นชัดมากเลยเห็นไหมคะเทียบกับมือแม่ปุ๋ย เนี่ยเห็นมือแม่ปุ๋ยตัวเท่าประมาณนี้เอง ตรงนี้นะคะเวลา
ไข่เข้ามาในนี้
อึแล้วใช่ไหมอึมันก็จะหล่นลงมาเห็นไหมคะถ้าอึจากข้างบนเพราะข้างบนเป็นตะเป็นตะแกรงนะอึแล้วก็จะหล่นมาตรงนี้เราก็จะ
อ่าแล้วเขาก็จะดึงถาดเนี่ยมา
ดึงนิทานออกมาเพื่อที่จะเอาอึไปทำเป็นปุ๋ยส่วนเวลามันไข่แล้วใช่ไหมไข่มันก็จะกลิ้ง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 ลงมาตรงนี้เลย เนี่ยเห็นขามาเลย ขามันเล็กนิดเดียวอ่ะดูสิ เก็บเลยเก็บเลยใช่ใช่เก็บเลย
อ่ะพอยัง
พอหรือยังคะเอาหนูแย้มเก็บเลย ได้ยังหนูแย้มเอาเท่านี้เหรอ
ดูดิ
อ่า
เดี๋ยวตัวเองจะมาเสียดายนะว่าน่าจะเก็บมาเยอะๆเพราะเราจะเอาไปทำไข่ครกกัน
เออ
<laughs> เราจะไปทำไข่ครกกัน
นี่เอาเยอะๆเลยลูก
วันนี้มาขอไข่หน่อยนะจ๊ะ เจ้านกกระทา
ตรงไหน
ตรงไหนอะหนูแย้มบอกว่าไข่มันนุ่มนิ่ม
หาไม่เจอแล้วอ่ะ
ไปไหนแล้วอะ
ฝั่งนี้เหรอคะ
นี่
ไหน อ๋อตรงนี้พ่อดูสิเป็นไข่ที่ไม่มีไม่มีเปลือก
ไข่นุ่มนิ่ม
มีแต่แบบมีแต่เยื่อข้างในอะ
เอาไปให้คุณลุงไหม
อ๋อไข่ผิดปกติอะเนาะอ่ะหนูแย้มเอาไปด้วยเหรอ
นี่ไงเอาไปด้วยได้เอาไปด้วยได้
ยังไม่เอาจะเอาไปให้คุณ
อ่ะ
ตรงนี้เป็นไข่ที่ไม่มีเปลือก มันอาจจะผิดปกติใช่ไหมคะ
มันออกมาก่อนกำหนดอ่า
อ๋อไข่แบบนี้เห็นไหมมันไม่มีเปลือกนะคะมันจะเป็นมีแต่เยื่อเฉยๆมันออกมาก่อนกำหนดนะคะ
ใช่ ปกติออวัมไข่คือม้วนไข่คือรังไข่มันจะสร้างไข่แดงก่อนถ้าสร้างไข่แดงเรียบร้อยปุ๊บมันจะสร้างไข่ขาว
อืม อืม
ถ้ามันสร้างไข่ขาวเรียบร้อยปุ๊บมันจะสร้างไข่
อืม
แต่ไข่อีกฟองเนี่ยตกลงมาก่อนปุ๊บมันก็จะกลายเป็นไข่หนังยังไม่ได้สร้างเปลือก ปกติมันสร้างเปลือกเรียบร้อยแล้วปุ๊บเหมือนเหมือนไข่พวกนี้
อ๋อค่ะ
อันนี้มันสร้างเปลือกเรียบร้อยปุ๊บอันนี้ยังไข่ไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้สร้างเม็ดสี
อ๋อเหรอคะ
อ่าอ่านี่แหละนี่นี่มันสร้างเปลือกเรียบร้อยแล้วแต่ ยังไม่สมบูรณ์ถ้าไข่สมบูรณ์คือ มันจะสร้างเม็ดสีอย่างนี้ให้มันเป็นลายๆอย่างนี้
อ๋อ
อ๋อ
ไข่ทุกฟองต้องเป็นรูปหยดน้ำนะครับถึงจะสมบูรณ์
ค่ะ
อืม
ถ้ากลมเกินไปหรือรีเกินไปเนี่ยมันเป็นไข่ที่ยังไม่สมบูรณ์อาจจะเข้าตู้ฟักไม่ได้
เราเป็นรูปหยดน้ำ
อืม
อ่าอ่าจะเป็นอย่างนั้น
โอ้
เรากินได้ไหม
มีตู้ฟักด้วยเหรอหนูยิ้มหนูแย้ม
อ่ะอยากอยากเห็นไหมอยากเห็นตู้ฟักไหม
อยากเห็นไหมเร็วรีบเก็บให้ให้เสร็จก่อนแล้ว
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
เอาเก็บรัวๆเลยเก็บรัวๆเลยจ้าโอ้โห คือแบบ เด็ดมากเนาะเนี่ยเนี่ย
รอบนี้จะเลือก ลูกเลือกเลือกรูปที่ รูปที่สวยที่สุด
เก็บเลย ว้าวสวยมากดูสิหนูแย้มเก็บได้เต็มตะกร้าเลยอะใส่เลยค่ะลูกนี
อันนี้รูปหย่ดน้ำสวยมาก
โอ้ใช่ใช่
นี่ของยิ้ม
โอ้ของหนูยิ้มสวยจริง เป็นรูปหยดน้ำอย่างนี้ไงสวยจริงสวยจริง เก็บอีกเก็บค่ะเก็บอีกเก็บอีกเก็บอีก
แม่ปุ๋ยอยากลองเก็บ
โอ้อยากลองค่ะ
งั้นจะตก
อืมเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะเก็บบ้างนะคะ ตามมาค่ะตามมาค่ะเออโอ้ตรงนี้ก็สวยนะคะตรงนี้สวยไหมคะ
สวยค่ะ
พอแล้วค่ะแม่
อ่าตรงนี้ลายลายนี้สวยเนาะ หนูยิ้มค่ะ
ดูพอแล้ว
ชึบ ตรงนี้นะคะ
เก็บสักสองฟอง
อ่าโอเคสองฟองนะคะโอเค ต่อไปนะคะคุณลุงจะพาไปดู ว่าก่อนที่จะออกมาเป็นนกกระทาต้องอยู่ในไข่ก่อนใช่ไหม
เมื่อเราได้นกกระทาเป็นลูกๆอย่างเงี้ย
เพราะ แต่ไข่ของมัน
ถ้าเราเอาไปกินไข่ ถ้าเราไปกินก็ได้นะไอ้อย่างเงี้ยก็ไปต่อไข่เป็นไข่แต่ถ้าสมมติว่าลูกไหนดูสมบูรณ์อ่ะเขาจะเอาไปฟักให้มันเป็นลูกนกกระทา
โอ้เหรอคะ
อ่ะดูดูดู
อ่ะดูนะคะดูนะคะ
ถ้าลูกนกออกไปแล้วมันจะเห็นแต่มันจะเห็นแต่เปลือกนี่เห็นไหม
อ๋อตอนนี้คือลูกนกออกไปแล้วนะจะเหลือแต่เปลือก
อ่ามันเหลือแต่เปลือกเปลือกเอาไว้ทำปุ๋ยอ่า
อ่ะดูดู
อ่า นี่มันจะเป็นชั้นอย่างนี้อ่า
อืม โอ้
แล้วที่นี่รับฟักไข่ด้วยไข่เป็ดไข่ไก่เขารับฟักหมดเนี่ยนะนี่ลูกไก่เพิ่งออกเห็นไหม
เออโอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
เนี่ยโอ้
อุ้ย
เนี่ย
ย
เพิ่งออก
นี่
เนี่ยโอ้
ตัวนี้เพิ่ง
ลูกไก่อันนี้ไก่นะ
ยออกเลย อันนี้ไก่ไข่ไก่ใช่ไหมคะ
ใช่
เพิ่งออกเลยดูดิ
เพิ่งออก
โอ้เนี่ยเนี่ยเพิ่งออกเลยค่ะ
ไก่ไก่ปกติไก่เขามันจะเจาะเป็นรูปวงกลมแล้วก็ดีดตัวออกทุกตัวเลยนะมันจะเจาะในมันจะเจาะในมุมป้าน
อ๋อ
โอ้โหดูตัวนี้ดิ
อ่า
ค่ะ
เพิ่งออกเลยอ่ะ
โอ้ดูสิเนี่ยเนี่ยพ่อบอมดูสิอันนี้เพิ่งเพิ่งเอาออกเลยเหรอคะ
เพิ่งออกครับเพิ่งออก
ข้างบนนี้จะเป็นไข่นกกระทาแล้วเราจะหมายถึงว่าตรงเนี้ยค่ะนี่กี่วันกี่อันเนี้ยยังไง
นกกระทาเฝ้าเฝ้าอยู่สิบหกวันไก่ไก่ส่วนกองไก่ยี่สิบเอ็ดเป็ดยี่สิบแปด
แท่งนี้คืออะไรอ่ะ
ถ้า
อืม
อ๋อ
สัวเพาะฟักเรียบร้อยแล้วป๊บเกิดเป็นลูกป๊บเขาจะใส่ในกรงกก อ่าไหนปิดตู้ก่อน
อ่ะเราไปดู
อ๋อ
อ่าใน
ลองกบ
กรงกก
แท่งนี้คืออะไรอะคะ
พอ
อ่า
แท่งตรงนี้คือน่าจะวัดอุณหภูมิใช่ไหมคะ
ใช่เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิให้ได้อุณหภูมิที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า บวกลบไม่เกินครึ่งองศาเท่ากับอุณหภูมิสัตว์เลือดอุ่นของเรา
ว้าวต้องมีควบคุมอุณหภูมิด้วยนะคะพอฟักออกมาเป็นแบบ
อ่าเพราะสัตว์เลือดอุ่นของเราก็คือ ใช่เขาจะ
baby ใช่ไหมคะพอเป็น baby เสร็จก็ต้องไปตรงไหนคะ
ใช่ อ่า ก็เดินทางมาอยู่ตรงนี้อ่า
เดี๋ยวแป๊บนึง อ่าดูนะ
อยู่ฝั่งนี้
ถ้าเป็น baby นะ
เขาต้องกกอนุบาลไว้
พอย้ายเป็นแบบเป็นตัวอ่อนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ย้ายมาตรงนี้โอ้ยเต็มไปห้มดเลย
โอ
อืม
โอ้
น่า
โอ้เต็มไปหมด
อยู่ด้านนี้
รัก
เลย
น่ารักอันนี้มีแต่
น่ารัก
อันนี้กี่วันแล้วครับออกมา
ตัวที่ฟักจากไข่ของ
อันนี้ประมาณหนึ่งสัปดาห์
ประมาณเจ็ดวันแล้วออกมาอย่างนี้
เจ็ดวัน
เจ็ดวันหนึ่งปุ๊บแล้วดูอีกอีกอีกกรงหนึ่งอีกกรงนึงจะเริ่มโตขึ้นมา
อ๋อตอนนี้คือเจ็ดวันย้ายมาอยู่ตรงนี้
ปุ๋ย แม่ปุ๋ยอันนี้ก็คือ
ถ้ามันโตขึ้นมาขนาดนี้
โตขึ้นมา
อันนี้
โตขึ้นมาค่ะได้ได้ได้โตขึ้นมา
โตขึ้นมาก็จะเป็นรุ่นนี้อ๋ออันนี้ประมาณสิบสองวันแล้ว
ตรงนี้กี่วันคะ โอ้สิบสองวันพอเจ็ดวันปุ๊บครบสิบสองวันต้องมาอยู่ตรงนี้เหรอคะ
ใช่ถ้าอยู่ตรงนี้เรียบร้อยปุ๊บ
อันนี้มีแต่นกของเขาเหรอ
ก็
ใช่ค่ะ
ขนหุ้มปีเรียบร้อยแล้วปุ๊บเขาจะขนย้ายบีอีอาร์กรงรวมกรงอนุบาลเล้าเล้าอนุบาลฝั่งโน้นอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อตรงนี้จะเป็นกรงอนุบาลนั่นเอง
ครับจะเป็นเล้าอนุบาลแต่อันนี้คือเล้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ครับ
อ๋อตรงนี้คือพอจะจะไปแล้วอนุบาลพอแล้วอนุบาลเสร็จจะฟักไข่ปุ๊บก็จะย้ายมาตรงนี้ เพราะมันจะฟักไข่ใช่ไหมคะ
อ่าใช่
เบบีน่ารักมาก
มันต้องไปอยู่ที่เล้าอนุบาลก่อน
อ๋อค่ะ
เข้ามาดูได้เลยว่าเล้าอนุบาลฝั่งนู้นยังไง
เบบีน้อยน่ารักมาก
พอเมื่อกี้ พอพอจากตรงนั้นเสร็จใช่ไหมคะสิบสองวันเสร็จก็จะต่อไปก็จะย้ายมาอยู่ที่เล้าอนุบาล เราไปดูกันนะคะ
อันนี้กี่วันครับผมย้ายมาอยู่นี่
นกจะเป็นรุ่นเป็นรุ่นอันนี้นกอายุหนึ่งเดือนแล้วพร้อมจำหน่ายแล้วพรุ่งนี้
ว้ายอ๋อย้ายออกมา
อ่าพรุ่งนี้ก็เดินทางละ
อยากลองจับ
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนถึงจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ่าหนึ่งเดือน อ่าอันนี้อายุหนึ่งเดือนเนี่ยจับดู
อายุหนึ่งเดือนนะคะ
จับได้จับเลย
โอ้ ย
ขนจะนิ่มๆ
อ่า
โอ้ยโอ้ย
<laughs> จริงเหรอ
แต่เขาต้องไปเลี้ยงอีกที
บินได้ไหมคะ
ฮะ
บินได้ไหม
บินได้แต่สัตว์พวกนี้คือสัตว์มนุษย์สร้าง ถ้าถ้าไป
อ๋อ
อุ้ยมีสีขาว
ปล่อยปล่อยป่าคือตายหมดไม่รอด
ปล่อยป่าตายหมดนี่คือ
มีสีขาว
อืมแป๊บนึงนะคะ
เราสร้างขึ้นมา
ใช่
เนี่ยหนึ่ง
ที่ไม่เป็น
เฮ้ยมีสีขาวสามตัว
เดือน ถ้าเราปล่อยมันก็จะบินได้อยู่นะแต่มันไม่สามารถไปใช้ชีวิต
อันนี้มีสีขาวสาม
หากินเองได้ที่ในป่าเพราะว่ามันไม่เคยไม่เคยอยู่ในป่ามาก่อนนะคะเป็นสัตว์ที่เราเพาะเลี้ยงตอนนี้หนึ่งเดือน
นี่ไงเป็นเป็นเป็นรุ่นเป็นรุ่นยาวถึงถึงโน่นเลย
ตอนนี้หนึ่งเดือนหมดเลยเหรอคะ
ไม่ไม่อันนี้อันนี้ประมาณยี่สิบกว่าวันรุ่นนี้ มันแล้วแต่รุ่น
อ๋อตรงนี้ยี่สิบกว่าวัน
อ่า
ตรงนี้ยี่สิบกว่าวันนะคะ
แล้วแต่รุ่นเลยยาวถึงนู่นเลย
อ๋อ
อันนี้คือเตรียมขนย้ายไปอีกฟาร์มหนึ่งที่เขาไปเลี้ยงนกกระทาไข่เพราะที่นี่คือฟาร์มเพาะอย่างเดียว
อ๋อ
อ่าเพาะพันธุ์
อ๋อ ฟาร์มที่นี่ฟาร์มเพาะอย่างเดียว
ใช่เพาะ
ที่เราเห็นไข่ไข่ตรงนั้นคือเราไม่ได้ขายไข่ใช่ไหมคะที่เนี่ย
ใช่เขาเลยไข่เชื้อเขาเก็บเข้าตู้ฟัก
อ๋อ
อ่าเขาจะเก็บเข้าตู้ฟักไข่
อ๋อ โอเค ตรงนี้ โอ้ พอมันไข่ปุ๊บ อย่างที่หนูยิ้มแย้มเก็บเมื่อกี้นะคะ ก็จะเอาไปเข้าตู้ฟักแล้วย้ายย้าย พอโตขึ้นมาก็ย้ายอีกที่หนึ่งโตขึ้นมาตาโตขึ้นมาย้ายอีกที่หนึ่งโตขึ้นมาย้ายอีกที่หนึ่งก็จะที่นี่นะคะ ก็จะขายแบบเป็นตัวนกกระทาแบบนี้ ให้คนที่อยากเลี้ยงนกกระทาที่เพื่อจะเอาไข่หรืออะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ซื้อไปเพื่อที่จะไปต่อยอดอีกทีหนึ่งนะคะ โอ้โห สุดยอดเลย นี่ ที่นี่นะคะยังมีนี่ปลาคาร์ฟ
กุ้งฝอย
อันนี้คือปลาคาร์ฟใช่ไหมคะ อันนี้เป็นลูกมันใช่ไหมคะโอ้มีสีด้วยอะสีสันสวยสดใสมากเลย
ใช่
อันนี้มีหลายตัวนี่ก็มีหลาย
โอ้มีหลายตัว
ตัวนี้สองตัวนี้สวย
โอ้ตัวนี้สวย ตัวนี้ก็สวยอ่ะ
แล้วมันอยู่ไหนอะคะ
นี่อันนี้มีกุ้งฝอยด้วยนะคะ กุ้งฝอย กุ้งฝอยส่วนมากที่เขาจะมาซื้อตรงนี้เขาจะไปทำอะไรต่อคะ เลี้ยงต่อคะ
ทำเมนูกุ้งเต้น
อ๋อ
แม่ค้าจะรับไปขายในตลาดเพียงแต่เราเอามาแพ็คแล้วก็มาออฟใส่ออกซิเจน
ตรงเนี้ย แม่ค้าก็จะรับไปขายอีกทีหนึ่งคนส่วนมากเขาจะไปทำกุ้งเต้นกัน
อ่า อ่า อ่า
ว้าว
ส่วนปลาคาร์ฟเนี่ยก็จะแบบเอาไปเลี้ยงอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่แม่ค้าก็จะไปรับรับไปขายตามตลาดนัด
นะ ตามตลาดนะเอาไปเลี้ยงอีกทีหนึ่ง
จะจะเอาไปทำอะไรคะ
เอาไปเลี้ยงสวยงาม
โอ้โห ที่นี่มีแบบ
อ่า
ที่แบบ
ไปเลี้ยงให้สวยงาม
ให้เลี้ยงมีสัตว์ต่างๆ เยอะแยะมากมาย อย่าลืมนะ เด็กๆคนไหนบ้านไหนนะคะ ที่อยากจะมาเรียนรู้ ก็สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่นี่เลยนะคะ
มันขึ้นรถแล้วนะ
นี่แม่ปุ๋ยเจอเป็ดด้วยนะ นี่ เป็ดมันแตกต่างกับไก่นะ แตกต่างกันนะ
เป็ดน้ำ
เป็ดมีสามตัว
นกเป็ดน้ำ
อันนี้เป็นนกเป็ดน้ำเหรอ
นกเป็ดน้ำ
เป็นนกเป็ดน้ำเหรอคะ
ใช่มันตัวขนาดนี้แหละตัวเต็มวัยของมันตัวขนาด
นี่คือนกเป็ดน้ำเพิ่งเคยเห็นที่เขาบอกว่านกเป็ดน้ำนกเป็ดน้ำก็คือตัวนี้
แต่นี่มาจากยุโรป
นี่มาจากยุโรปนะคะ เนี่ยสีขาวๆเนี่ยแม่ปุ๋ยกำลังสองเนี่ย ดูไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว โอ้โห สำหรับวันนี้หนูยิ้มหนูแย้มได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลย แล้วก็มาเก็บไข่ได้จริง ๆ เลยเนาะได้เห็นทั้งไก่ทั้งนกกระทาแล้วก็นกกระจอกเทศนะสำหรับคลิปนี้หนูยิ้มหนูแย้ม เดี๋ยวเราต้องขอบคุณคุณลุงก่อนนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณทีซีฟาร์มมากๆเลยนะคะสำหรับ
ครับขอบคุณ
ครับ
การให้ความรู้ในครั้งนี้ด้วยนะค
ครับ
ใครอยู่เชียงใหม่หรือว่าแวะมาเชียงใหม่อยากมาอย่างนี้ก็สามารถ
ะ มาชมได้ไหมคะที่นี่
ได้ยินดีครับผม
ได้เนาะ
โอ้สามารถเข้ามาชมได้เหมือนพวกเรานะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย